คุ้มบ่น้อจ้า คุ้มบ่น้อจ้า พี่น้องว่า คุ้มบ่จ้า อีแม่ว่า คุ้มอีกแล้ว บ่คุ้มอีกแล้ว
สเต็ปเดิมจ้ะพี่น้องจ๋า สาวปลาก็สิว่าบ่คุ้มอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้สิเป็นคลิปเมื่อวานนี่เนาะจ้ะ สาวปลาไปกินปลาส้มจ้าพี่น้องจ๋า เพิ่นมีโปรบ่จำกัดเวลาเนาะจ้ะ เอ้า วันแรกจ้ะ สาวปลาก็ไปเจิมเลย ร้านเก่าเจ้าเดิมจ้า โอชิเนขอนแก่นจ้ะพี่น้องจ๋า เมนูที่สาวปลากินมื้อนี้เนาะจ้ะ สาวปลากินอยู่ที่หัวละ 900 บวกๆ เนาะจ้ะ รวมแวต รวมค่าบริการ ค่าเซอร์วิส ค่ารีฟิลน้ำก็ตกอยู่หัวละ 714 บาทจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็มากันสองคนเนาะจ้ะ กับลิงน้อยตัวหนึ่งจ้ะ สิไหวหรือบ่ไหวจ้ะพี่น้องจ๋า มากับลุงลุงเนาะจ้ะ <laughs> ล็อตแรกแหกหมานมาพี่น้องเบิ่งติล่ะ ลุงลุง ลุงลุงคือสั่งซูชิคักแท้จ้ะพี่น้องจ๋า สเต็ปการกินของน้องเปียโนน้อยจ้ะพี่น้อง ลาวเอาสาหร่ายพันห่อสาหร่าย <laughs> ยำสาหร่ายกินจ้ะพี่น้อง <laughs> เอาพี่น้องจ๋า คุ้มหรือบ่คุ้มจ้ะ มื้อนี้ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่จ้ะ มาสองคนเนาะจ้ะ จักสิเบิดบ่เบิดจ้า ล็อตแรกสั่งไปอยู่ที่ซาซิมิ 60 ชิ้นจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็หม่อนดองอีก 20 เด้อจ้ะพี่น้อง มามื้อนี้แบบบ่อลังการปานใดจ้า ถาดแซลมอนเฮา เพราะว่าเฮาบ่กล้าสั่งหลายจ้า มาสองคนอีหลีอีหลี แล้วลุงก็ชอบสิแบบว่าถ่ายๆ ไปอิ่มไปแหน่จักหน่อย ลุงก็สิบอกว่าปากินเลย ลุงแพ้แซลมอน ลุงก็สิเป็นจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า เอาเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง สาวปลาบ่ได้ตัดคลิปตัดหยังออกว่า ลุงหยิบไปกินกี่ชิ้นจ้ะ ที่เหลือน่ะแม่นสาวปลารับผิดชอบจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอยากสิบอกว่าเนื้อแซลมอนนี่คือฟินคือฉ่ำมาก บ่เป็นหยังจ้ะ มื้อนี้บ่ได้กดดันแฮงนะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นบ่จับเวลาจ้ะพี่น้อง เพราะว่ากินได้ไม่จำกัดเวลา ถามพนักงาน พนักงานก็เลยบอกว่า กินฮอดเที่ยงคืนเลยครับพี่ ว่าซั่นว่า เอาจัดไป สาวปลาก็เลยบ่กดดันจ้ะพี่น้องจ้ะ สู้ๆ เฮามันเลือดนักสู้อยู่แล้ว ว่าซั่นว่าพี่น้องจ๋า แต่ว่าเว้าตามความจริงสาวปลาก็ว่าสาวปลาบ่คุ้มอีกแล้วเด้จ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้บ่แม่นคอนเทนต์ หรือว่าบ่แม่นคำเว้าที่เว้าติดปากเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า หมายถึงว่าคนเราน่ะมันไม่คุ้มต่างกัน แต่ก่อนนั่นคือสาวปลากินได้หลายกว่านี้นะแหมจ้ะพี่น้อง บัดพอเจ้าของมากินได้น้อยๆ ก็เลยคิดว่าเจ้าของกินบ่คุ้ม กินบ่คือเก่าจังซี้แหมจ้ะ มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าบ่คุ้มอีกแล้ว บ่คุ้มอีกแล้วจ้า นี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า เอ้า กินแซลมอนเบิด 60 ชิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เอา เฮาก็สั่งชาบูมากินต่อจ้ะ ยังสู้ได้อีกจ้ะ ตัดเลี่ยนด้วยชาบูเนาะจ้ะ <laughs> พี่น้อง ขออนุญาตเอาลงเด้อจ้ะพี่น้อง ป๊าด กุ้งนี่คือฉ่ำ คือเลิศมาก กุ้งพร้อมแกะไว้ให้กินเรียบร้อย เนื้อใบพายจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็เนื้อเสือเนาะจ้ะ อู้ ย เนื้อกุ้งกรุบๆ เลยจ้ะ แล้วสาวปลาก็สั่งหมึกทาโกะเนาะจ้ะ เขาเอิ้นซาซิมิหมึกทาโกะเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ สั่งมา 10 ชิ้นจ้า น้องเปียโนน้อยก็กินเบิดไปละห้าชิ้นจ้ะพี่น้องจ้า แต่ว่าของน้องเนาะจ้ะ แม่ก็เอาลงต้มลงก่อนน่ะนะจ้ะพี่น้องจ้า จั่งให้น้องเปียโนน้อยกินเนาะจ้ะ แต่ว่ามันก็จะหยาบๆ กรึบๆ หนึบๆ หน่อยๆ เนาะจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า เนื้อเสือ โอ้ย ฟินๆ มาก อันนี้เป็นเนื้อใบพาย โอ้ย ลิ้นพันกันจ้ะพี่น้องจ้า มาบัดนี้สาวปลาเห็นเขากินหลายหลายเนาะจ้ะ สาวปลาสิมาลองเฮ็ดกินเองเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้สิเป็นไข่กุ้งเนาะจ้ะ แล้วก็เป็นมายองเนสเนาะจ้ะ ราดกับน้ำมายองเนสเนาะจ้ะ คลุกๆ ให้มันเข้ากันกับเนื้อปลาแซลมอนเนาะจ้ะ โอ้ย สาวปลาเพิ่งสิเคยกินเทื่อแรกจ้ะพี่น้อง มันฟินมาก ก็เลยบอกว่า ลุง ลุงต้องลอง ว่าซั่นว่า ลุง มันเลิศอีหลี ว่าซั่น <laughs> บัดใดแท้ตั๋วลุงกินซอย บาปกรรมนำทันบ่บัดนี้ ลุงเอากลับคืนมาให้สาวปลากินซอย โอ้ย หลายกว่าของเจ้าของอีกจ้ะพี่น้องจ้ะ แซลมอนดองจ้า ห้าหกชิ้นพุ้นเด้จ้ะพี่น้อง โอ้ย ลุงเฮ็ดเส้นคัก แต่ว่าน้องเปียโนน้อยนี่ลาวก็สู้กินปลาหมึก โอ้ แข้วดีคัก เบิ่งสภาพหน้าลุงๆ จ้ะพี่น้องจ้า สาวปลาลักถ่ายจ้า โอ้ย ตัดภาพมาที่เมนูเคลียร์โต๊ะจ้ะพี่น้องจ้า เอ้ย สภาพสาวปลาก็บ่ได้ต่างจากลุงคือกันจ้ะพี่น้อง เอามันเลือดนักสู้อยู่แล้ว ย้านตั้งแต่บ่คุ้มเนาะจ้ะพี่น้องจ้า สู้เด้อสาวปลา ว่าซั่นว่า ดีใจหลาย เอา วันนั้นนี่ลุงบอกว่าปลากินยำนี่ซอยลุงแหน่ ว่าซั่นว่า สาวปลาก็เลยบอกว่าลุงหนูเอาแต่ผักเด้อ ว่าซั่นว่า <laughs> ยำมันหนังปลาแซลมอนนะแม่จ้ะพี่น้องจ้า สาวปลาก็ตักเอาแต่ผักแล้วมากินจ้ะพี่น้อง โอ้ย โอเค บัดนี้กินแล้วเรียบร้อย แนมไปเห็นถั่วจ้าพี่น้อง <laughs> ถั่วแระที่จะเพิ่นเอิ้นนะเนาะจ้ะ ถั่วญี่ปุ่นมาสองชุดจ้า <laughs> อันนี้ก็คือมาโดนแล้ว แต่ว่าเสื่องไว้ข้างหม้อ ข้างหม้อชาบู เจ้าของบ่เห็นจ้ะ อ้าว สู้ต่อไป กินถั่วแล้วไปตดอัดกันอยู่ในรถโลด <laughs> ตอนนี้ลุงก็คือบ่เอาหยังแล้ว ลุงบ่สู้ เอ้า สาวปลาสู้อยู่ผู้เดียวคั่น ว่าซั่นว่า อ้าว พี่น้องแกะถั่วกินจนว่าเบิดจ้ะพี่น้อง เป็นไดเป็นได บัดนี้กินข้าวเสร็จต้องมากินของหวานต่อจ้า ซาลาเปาลาวาฉ่ำๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า ใส่ชาไทยกับช็อกโกแลตจ้ะพี่น้อง โอ้ย ฉ่ำๆ เลยจ้ะ แต่ว่าสาวปลาบ่สู้ของหวานอีหลีจ้ะพี่น้องจ้า แต่ว่าลุงบอกว่าให้กินซอย เบิ่งสภาพอีหลี เป็นไห้อีหลี เอาล่าสุดลุงเอาไอติมมากินกับ เอา อย่าหาทำจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้สิเป็นไอติมถ้วยของน้องเปียโน แม่ก็ได้ซอยต่อไปจ้ะพี่น้อง โอ้ย สาวปลาสู้แนวอื่นก็ได้ แต่อย่าให้สู้ของหวานเถอะจ้ะ เบิ่งผลงานเฮามื้อนี้กลับบ้านได้จ้า จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวปลาแหน่เด้อจ้า พี่น้องจ้า